สวัสดีค่ะ Lifestyle by Tatikul ค่ะ คลิปวันนี้นะคะจะเกี่ยวข้องกับไม้ประดับ ชื่อว่าออมชมพู ต้นไม้มงคลไม้ฟอกอากาศ ปรับเปลี่ยนบรรยากาศภายในบ้าน workfromhome สาย pink plant สุดฮิตนะคะ ปัจจุบันการปลูกต้นไม้เป็นเทรนด์ฮิตของคนเมืองนะคะ ผู้คนแสวงหาธรรมชาติมากขึ้น และอยากอยู่ใกล้ชิดธรรมชาติ ประกอบกับช่วงนี้ที่มีการระบาดของโควิด สิบเก้า ทำให้ทุกคนต้องล็อกดาวน์ตัวเอง โดยใช้ชีวิตส่วนใหญ่อยู่ในบ้าน เพื่อป้องกันตัวเอง รวมทั้งกลุ่ม workfromhome ขยายตัวมากขึ้น บ้านจึงกลายเป็นศูนย์กลางความสุขที่สำคัญของครอบครัวค่ะ จากพฤติกรรมของคนทำงานที่เปลี่ยนแปลงไปอย่างมาก จากเคยอยู่บ้านเฉพาะตอนเย็นหลังเลิกงานเช้ารีบออกไปทำงาน การปรับเปลี่ยนพฤติกรรมอยู่บ้านตลอดเจ็ดวันนั้น ก็ได้เกิดขึ้น ดังนั้นการมีต้นไม้ปลูกในบริเวณในบ้านและนอกบ้านมีความจำเป็นมากขึ้น ผู้คนหันมาปลูกต้นไม้ไว้ในบ้านในห้องรับแขกบนโต๊ะทำงานภายในห้องอาหาร การปลูกต้นไม้ยังมีประโยชน์หลายอย่าง เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่ามีประโยชน์อย่างไรบ้างนะคะ จากภาพ before นะคะ เมื่อไม่มีต้นไม้อยู่ก็จะแห้งแล้งนะคะ หลังจากนั้นเรานำต้นไม้ออมชมพูมาวางค่ะ นี่คือภาพ after หลังจากที่เรานำ syngonium pink หรือต้นออมชมพูมาวางไว้บนโต๊ะทำงานนะคะ เพื่อเพิ่มความสดใสสดชื่นให้กับผู้ทำงานค่ะ และคาดว่าน่าจะเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงานด้วยค่ะ การปลูกต้นไม้ไว้ในบ้านมีประโยชน์หลายอย่างนะคะ ประโยชน์ขั้นแรกก็คือ ปรับปรุงบรรยากาศภายในบ้าน การเลือกพันไม้ฟอร์มสวยๆนะคะ จัดมุมภายในบ้านจะทำให้บ้านนั้นดูเขียวขจี หรือมีต้นไม้ที่มีสีหวานทำให้บ้านดูสดชื่นและสดใสขึ้นค่ะ สองนะคะ ต้นไม้บางประเภทเป็นต้นไม้ช่วยฟอกอากาศค่ะ เพิ่มปริมาณออกซิเจนในที่อยู่อาศัยทำให้ผ่อนคลาย มีการศึกษาพบว่าต้นไม้สามารถลดปริมาณฝุ่นละอองในอากาศได้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ อีกทั้งมีการใช้ต้นไม้บำบัด สามนะคะ การใส่ใจดูแลต้นไม้รดน้ำต้นไม้ใส่ปุ๋ยเป็นกิจกรรมยามว่างที่สำคัญค่ะ การได้เห็นการเจริญเติบโตของต้นไม้ที่เลี้ยงอาจจะส่งผลต่อคุณภาพชีวิตและอารมณ์ได้ ทำให้คนใจเย็นและคิดบวกคลายเครียดด้วยค่ะ ข้อดีข้อหนึ่งของการปลูกต้นไม้จะกระตุ้นความคิดและการทำงาน การมองที่ต้นไม้มีใบไม้สีเขียวหรือสีที่หลากหลาย อาจจะเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงานของสมองช่วยจดจำความคิดสร้างสรรค์ทำให้การทำงานต่างๆดีขึ้นค่ะ และประการสุดท้าย เดี๋ยวนี้ต้นไม้ต่างๆนะคะ จะมีการตั้งชื่อ วันนี้เราจะพูดถึงต้นออมชมพู ต้นไม้ที่มีการตั้งชื่อแบบนี้นะคะ จะเสริมสร้างกำลังใจให้ผู้ปลูกค่ะ ช่วงนี้เพื่อนๆหลายท่านคงอยู่ในกลุ่ม work from home กันนะคะ เพื่อปรับเปลี่ยนอากาศและบรรยากาศภายในบ้าน วันนี้ Lifestyle by Tatikul ค่ะ จะมาแนะนำต้นไม้ที่มีสีสัน สดใส สีพาสเทลชมพูนะคะ ชื่อว่าต้นออมชมพูค่ะ ต้นออมชมพูหรือ pink syngonium นะคะ เป็นต้นไม้มงคลสีหวาน ใบเป็นสีชมพูนะคะ ด้านบนใบมีสีชมพูสวยงามมาก ส่วนด้านล่างของใบก็ยังมีสีเขียวอมเทานิดๆ ลักษณะใบนะคะ ของออมชมพูนั้นมีรูปคล้ายหัวใจแต่อ้วนนิดหน่อยนะคะ ใบและเส้นใบจะมีสีเขียวสลับชมพู ก้านใบมีสีเขียวอมเทานิดๆนะคะ ขอบใบมีสีชมพูไม่มีสีเขียวปนค่ะ ในส่วนการขยายพันธุ์ของต้นออมชมพูนะคะ อาจจะขยายพันธุ์โดยการแยกหน่อ ปักชำยอด และอีกวิธีหนึ่งคือการเพาะเมล็ดค่ะ ต้นออมชมพูนั้นเป็นต้นไม้ที่ค่อนข้างปลูกง่ายนะคะ ไม่ชอบแสงแดดจัด เอาไว้ในออฟฟิศนะคะ ก็วางไว้ในหน้าต่างให้รับแสงบ้างค่ะ ปลูกในดินร่วนแล้วก็โปร่งด้วยค่ะ การรดน้ำนั้นนะคะ สองสาม วันรดครั้งหนึ่งก็ได้ค่ะ ความเชื่อเกี่ยวกับการปลูกต้นออมชมพูนะคะ เชื่อว่าถ้าปลูกต้นออมชมพูไว้ในบ้านจะเรียกเงินเรียกทองและโชคลาภ และผู้ปลูกจะสามารถเก็บออมเงินเพิ่มพูนเงินได้มากขึ้นค่ะ เหตุผลหนึ่งที่ดิฉันเลือกต้นออมชมพูนะคะ มาแนะนำให้เพื่อนๆก็คือ ส่วนมากแล้วไม้ประดับจะมีใบเป็นสีแดง สีเขียว หาสีชมพูพาสเทลแบบนี้ยากนะคะ เพราะฉะนั้นจึงเลือกต้นออมชมพูมาและราคาก็ไม่สูงอยู่ประมาณ สองร้อยถึงห้าร้อย บาทค่ะ Lifestyle by Tatikul ค่ะ ฝากกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ ติดตามช่อง tatikul chaiwun Channel ฝากให้กำลังใจบุคลากรทางการแพทย์และผู้ป่วยโควิดด้วยนะคะ ขอให้ทุกท่านหายค่ะ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ